มาสุงค่ะปีหน้าเจ้าคือเมืองสล้อยจิงไดและสิอุปภแสนปายเมืองป๊อกเสือตื่นในวันที่เจ็ดเลือนหุนสามปีคริสสองเหงาค่ะในขายามสิบสองโมงกลางวันอาขายามันตัวตั้งเสิแลมาเลียรลายปินไปตั้งหู้าหันอยู่กวอาจอมกันในรายการป๊อกเสือตื่น ปีดองเขาก็หลายพายตีเข้ามาปันแห่งใจก็ยินดีย่อก็ยินจมปีดองเจ้าคือมึงสลอยโหวงปุ่นมาได้เนี่ยกูก็ดียวอนกันปับตาเสียดตัวเองเอ,อาลายอันเปลี่ยนไว้อันนี้อยู่ในชาวสเตรีจริงใจเนี่ยข่าวเลีดยดไพ่ข่าวใต้อันปูนเพแชร์ในอันลไลน์เฟซบุ๊กจ่ากว่าเช่นไง ลองเตะเลยเปิ่งเปล่นเตะอันเป็นวิดีโอคลิปก่อต่อหลังนั้นอันพี่ดองเขาพูดอะหันเนี่ยบอกว่าพี่ดองเจ้าคือมึงสละลายกว่าอ,อยู่ทีละกันก่ออะไรหู้ย่อก่ออะไรหันข่าวไต้กปญญาปานย่ามเดี๋ยวเนี่ยตีเลยว่าเป็นเจ้าคือมึงสละลายกูเจ้าคือดีเข้าถึงโฟนไทยออษโทรศัพท์มือถืออันว่านั้นเปลนลองหลีเตะ กาปานยามเดียวคนเซียนใหม่กาปานใหม่ก็ละอ่ำใจมือถืออ่ำใจฟอนอันว่านั้นบองว่าตกลื่นกว่าอิดออดปีนอ้องใจเพียรเดียวค่ะตีเลยว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยอันตกลื่นไงปานเมื่อเดียวเนี่ยปอกว่าเอาค่ะอ่ำหมอใจฟนอ่ำหมอเล่นเฟซบุ๊กอ่ำหมอต่อยูทูบอ่ำหมอเล่นไล อ่ามอด้วยข่าวปูไปไปเหนือออนไลน์ f Facebook y o u t u b e ป่าวีแชทฮ่าเจไหนก็บอมว่ามีลองยกยอมเหมือนกันกำพาลูกน่ปิ๊กสมองมันกว่างยากรไก่อยู่ตีไรซิมว่าเนี่ยเมืองหนึ่งเลยเมืองหนึ่งเลยกบฟุ้นหากันนะใชเมสเซนเจอร์อันไทยว่าเมสเซนเจอร์นั่นแชทต้องตักหากันอปออยู่เมืองไทยลูกอยู่เมืองไทยยกรตัก พากันไรเอาข่าวไรต้องทำไรวนันเฮาเมืองเฮาเอืองเฮาเป็นไวเจิงหืออ่าคิงก้างเขาหลู่มหลอมลุมลาคนเมืองจิงหือปูเ่เฮงเขาซ้่มเป็นไวเจิงหืออ่มาม่านเมียนมาตัปะโดเขาซึกม่านเขาเข้าออกเมืองเฮาเป็นจิงหือหออองหออ้อเนี่ยกาปานยามเดี้ยวกาปานไอทีโชเชียลเนี่ยป้อขาข้าหมอเจิดตื้อเนี่ยมันเป็นกาปานดีคึดนกลับเยอะก็ขึ้นปานติด พี่ดาเจ้าคือมึองสละลายจริงใจกูก็เรียน Facebook กันเนี่ยตุ้ยข่าวกันเนี่ยคู่แลเหันกันผาลูกได้มันเปลี่ยนไว้จริงอันไหนเปลี่ยนลองหนีทิ้ติ้งเวมังก็เนี่ยปราว่าซื้อโฟนมาเนี่ยกาคันสองสามหมื่นก็มีฮะป้าเป็นไอโฟนอะไรก็ไอโฟนป้าซื้อมาย้าเนี่ยกรมนาย้าก็ทิกตอกทิกตอก ปอว่าปัอว่าเล่นเกมน,นั่นนะ่ะนะเล่นเกมนะย่อก็เขาก็ม่กินนัําก็ไม่กินกลางวันโตกลางวันออกหลายขิงขาข้าย่ำในกล่องด้วยเหมือนกันเนะี่ยปอบ่าซื้อฟอนกา,กากามาหลายหมืน่นเนี่ยก็มาเล่นเกมมิ้วเหลวเนะี่ยลองขึ้นเยอะนั่นมันก็เต็มป้อมีหนังเก่าปีดน้าหัวแันแห้งเฮสังในว่าจังนั้นเนี่ยนะป้อใจโฟนย่อตดยหลีกตัยลายไปปิงญาสอบขาอันนั่นอันนี้นเนี่ยเขาก็ดีหูกว่า,วา กับผ่าลูกในมันเปลี่ยนไปจริงหรือมันกว้างหฮามันไกลฮามันเกียะผ้าเมืองกับเมืองเฮาเปลี่ยนจริงเลยเนียเพราะชาตีก่อนที่ไหนได้ซ้ำเปลี่ยนพอดีที่ที่อ่าก่อนนั้นพี่น้าเจ้าคือเมืองเฉลิ้อยจริงไตเฮาเนี่ยอันอยู่เมืองใต้เกาหลีอยู่ตีเลยเกายลีนะกับปันเฮาฮาเนี่ยเฮามีโฟนกันนะนะอ่อมีโฟุ้งแน่อย่าบีว่าเมื่อแล้วเมื่อมีโฟนก็เฮามันเจออะไรอีหนึ่งนะอ่อมจะว่ามีโฟน้งไว้ปอกแชพังอะไรนะปอกวิดีโอก่อนเลย มันเข้ามานทั้งวันเท่าไรปากไอ้สองปากสามปากไอ้เนี่ยกล้วยกั่มจากสงขลาปั้นฮนะมีฟุ้งหล่นทุกข์เขาทุกออกกล้วยเนี่ยอันไหนก็มันมันไปคิดกะกล้วยกะเข้าขาก่อมวากันรังเก่าเนี่ยมันก็ก็มีแห้งเงินนะนะมันก็ก็มีแห้งตื่นมันก็ก็มีเงินเสียแหละซื้ออันดีๆมันเนี่ยอันไหนก็เป็นลองดียวกล้วยกะใจเนื้อตื่นตังดีๆเนี่ยเข้าอย่าไปใจน่าตังดีผิดกว่า วางก็า,างเลยเนี่ยเขาเดี่ยวหันสาวอ่อนสวยปีสี่เจ็ดจูเปียดมาไปเอาเพลือใช่ไหมนะใกล้ไลนมาลงเหนือออนไลน์เฟซบุ๊กก็หันอยู่นะเสียนไปมืองอุปการเมืองสีตากรักต้วยเหมือนกันอ่าซ้ำเลยหันเอ่กกอบา,างก็ก็ว่าใครโพว่าบางก็ใครเมย์อ่ะจ้าเอ่อบางก็ก็ว่าสองห้างนีฮะเขาเนี่ยบางก,ก็เนี่ยถามว่าเป็นดีอ้ามฮะกว่ากินข้าวจอมเสียงร้านอาหารเฮอ่า ก็มากูอ่ะก็มาปลาะก็มาพักว่ะหนึ่งตา่าอะไรไดสี่้าพันปกสองสามพันเราปปกัองพันเนี่ยถ่างว่าเป็นดีอ่ะปีนอ้องไดเพดีส่วนพผาส่วนมันเท่ากับว่ากันนังเกา่กาเวก้ามีฝนใจฝนเฮามันมีผลดีแต่กนดังนำ้ำเนี่ยเสียนไปเมืองในไทยล่ะจรงนั้นอ,อยู่ที่ไหนอยู่เมืองไหนอยู่จองหวัเรหวจะ ไตาะไรอยู่เลยไตเพียนลินไตก็เฮาเป็นของไตเนี่เคยไตภาษาความรักไตกูสั่งเสียนพึ่งอันปอบป,อ,ปอกเลยรเปลี่ยนมาจอมสภาวะเมืองไตเนี่ยเฮาเลยอยู่กึกเจ้าของมันกว่าเนี่ยไตเฮาค่ะอย่าปีลงนึมเฮาต้องกึศไม่เ้าเป็นเจ้าของเพียนลิ้นมีวนันมีเมืองมีจึงไตมีสเตทเนี่ยอย่ากองรังสิ่งใดไปกันกว่าอันนี้ก็ย้อนติก๊กซ่วนเขาไลากา่กันวันมาได้อย่าลืมปืนแพรแช่กันค่ะ อปีน้องไตเพียงเดียวค่ะข้าวขามาตุยปีน้องเจ้าคือเมืองสลอยเนี่ก้อนนึงอยู่ที่ตงวิงลาเซียวมันดังไหลออกข้าวตังเนื้อเซียนตังเตะกว่าตีวันลีเนี่ยเว่ยกะเบยกว่าเนื้อเซียนตังอยู่นั่นเตะไหลพ่นเตะไหลผ่าเตะไหลกว่ายาเก็กมันตีว่าคือนิ่มเนี่ยเก็กมัน ตีใน่แวดทัดเจ็ดห่าวห่าแหงแหงจกในถุงสิมกาจกปานในทองย่อกอมองตวยเขา่า่าในฟนโทรศัพท์บอกว่ามานวันมือนนั่นย่ะกอมานวันเหมือนไหนตึกเหมือนกันไว้อยู่ปีดน่อเจ้าคือเมืองสันหลอยเมืองไทยนเนราะว่าเป็นโทรศัพท์นะเปิดเพาทรัพย์สินส่วนบุคคลเนีเต้เตมันหนตำรวจก็รีตาหานก็อย่าเ ม,มีสุนแต่นี้มาสอกเตาเจอไหนฮะมันเป็นหลองของเขานะเวยกะปอขามาด้วยชาสเตจริงได้เขาเนี่ยมานยอนด้วยเนื้อทองก็กละไรปันด้วยมานยอนสอกในถงก็กลายเปันด้วยอ่าอันนี้มานเขาเจ็ดหา,หาวแห่งๆตีกิ๊กเคินิมฮะเสียนตังอันดีกว่าวันดีลูกเวีงลาเสี่ยวสีสออกข้าวตังกว่าพี่ดา,าวเจ้าคือมึงสนุย บ่าว่าวันเมื่อได้เนื้อเซนตาสายด่างเนี่มันกดทัดเจ็บห่าวห่าแหงแหงไว้อันนี่มันมันตู้ไต่เนี่ยตีเลยว่าจริงเลยมันปลอมไต่มนตู้ไต่ก็ให้เกียงใส่กุนไต่นี่งขนาดนั้นอ่าก็ใส่กุนไต่หนุ่มโคไต่เขาก็ถางว่ามันเปลี่ยนไต่เนี่ยกว่ากว่ามามามายอนสอกยอนเต๋ายอนจุกยอนตัวยืนไหนเนี่ยอ่าปีหน้าเขากว่าดีเลย ก็เฮาฟังกันเฮาสติกันนะมานเมียนมาลงเนี่มันดื้อนมดีฮะอยู่ตีเราเสีมบ่าเนื้อเพียนดินเมย์มึงใจห่อคาเนี่ยพอมีมันเนี่ยเจ้าคือมึงสลอยตินเดียมีดังเชื่อใจก่อนเช่นนั้นกวนใจใจกว่าตาไปตั้งขี่สังเกตกาลีขี่โทูกาลีกว่าญาตับเจอเนี่กว่าญาติกิจเจไหนเนี่ยกดทัดเจียวเจ็ดถามนะอามู้ดีถามช่างฮะ มีถงคางย่อยปุงอะถงคางมือเขามันยังย้อนตัวให้หน่ยมันป้ใอใสยามากอะหลอกมกันได้อ่าย่าก็อดทีใครมาตัวในโฟนเน่จ้องมีแคบห่างเสียไปมือให,ห้เอจ้องมันด้วยข่าวพปกเืิดถึงห้าเนี่ยก็จ้างเปลี่ยนไรเหมือนกันอ่านั้นก็จ้องมันยามกับป้อแคบห่างตัวมสึกโคลายให้เอก็ได้พหันในโฟนก็ปีมัดยอดเนี่ยใครว่าจังนั้นปีนอ้องไตเพียรเดียวค่ะกุ้ยเสียใบมือใคลาดว่ากิ๊กคืนนิมไหนเสียนแางกว่าวานันดี นะจีวิงลาซิลเนี่ยเสียนใบมือใครรับป่ะป่อเป็นผิงยอะก็เป็นตูคาเฮาเนี่ยป้อมันไข่เจ็ดยอะก็ป้อมันไข่ทัดหมกกระนั่นเนี่ยเตะถอดเสื้อผ้าโคเสียได้ปั่นมันทัดด้วยปั่นมันกดด้วยปั่นมันเจีดด้วยจ้าป้อมันหันกองปอดหนึ่งเราหมากสองลูกเลยสมมติเดีเอาค่ะเออเมื่อไหร่เมื่อมันไข่ซอกเมื่อไหร่เมื่อมันไข่เต๋า เมื่อแลายมือมันแคเอาเนื้อเสียดาสายตางจะากา่าซิ้อไหเปิงหลวงมันแค่เลยเงินฮะนะพอหันลองพิษถามว่าเปิ่นดีโก้สียิบเงินเอินเสีเลยยืนบันตอนปันตอดปันให้ไหกุยกะพอว่ามันกดทันเลยเจ็ดเสียนไปมือเด็กตีเลยหันกองปอดยอกหมักสองลูกตีปันมันหาไหนมันเดียวอา่อป้อมเอาก็มหลุดมาเจ็บกอบเจงนั้น จไตเขาคา่ะอันกว่ามากก็ายาเหมือนกันอันไหนกวนเมืองอยาดัางหยาบผุดยาดังขานใจไปย้อนไอหม่องเจ้าคือไปยินน,น้องไอนุ่งผ้าตรงลงกี่ตั้งจิกหลานไว้ที่เคินิมค่ะปีน้องเจ้าคือเมืองสนรยฝากไว้ฝากไว้กว่าจาไปตั้งเนื้อเสียนเลือสิมบะยามเดี๋ยวนียเข่าขาก็าหูอยู่ว่าเจ้าคือไปยินน้องเขา เอาเฮียงศึกก็มากว่าดังหมู่เจะ่ะก็มามาดังเมืองกึ่งก็มากว่าดังปอดเหนือ,อว่ะอ่ากว่าจู้กว่ากองกันไว้โจมยิบกองกังอันเป็นเจ้าคือไปยินหนองเขาเป็นเย่เขาก็รีนะออเป็นซึกเขาก็ดีเป็นกวนเมืองก็ดีเป็นอรีตั้งก็ดีอันตังกุงมณีกล้าขายเฮ็ดมาหากินก็ดี เป็นคาลิบคาลอบเป็นกวนใจมันเป็นคือเลีย้ยเลี้ยเปลืงเลียวกันหมดเนี่ยเป็นหูเป็นตาเหมือนกันสาม้ามันก,ก็เป็นผู้จอบเขาหนักเสยอยูมันก,ก็เป็นดีซ้ำเขียม็มเฮาฮาตายเฮาฮา,าหายเนี่ยมันดีมีมันมีม,นมีม,มัมนมีเจ้าคือมึงสนญไรตินเดลีขี่เนี่ยอันนี้เฮาหูกันดีๆว่ากว่าตาไปด่างสิแล้วก็ไว้ฟังอี้นึงมันจ้างก,กวดทัดเจ็ดถามสอบถุงทองเมื่อนังเคอร์นิมเสียนดังกว่า วันลีนี่ปีน้องกูป,ปันแหงอันน้ยอนฝากไว้ครับดันไว้มือว่าไลครับเสร็จได้วครับไปดขคอที่สองกันเสียงกับเลยดองห้องตุมยาเมากับห้องตุมยาเมากระนนติเลยว่าใหญ่ติใหญ่ว่า ปอเมืองไทยเปิดเดิหลาดว่าโคตรยาบ้านะอานั้นก็โรงงานต้มยาบ้าก็ได้เปลี่ยนไลมันตจรมามันหุงแดดเสียนใบมือก่อนหุ้เหมือนกันกรับนั้นอันหารบ้านเขาปอวิดีโอเอาลงทีวีกาหลีเอาลงออนไลน์เฟซบุ๊กกหลีห้งยาลงเลยอ่ายันนอมอ่ะห้งยานะยามาดีกองคา มังก็ว่าของปิรุจิตกองคาเอ,อกวยการมารัดมาได้อํำหัวเปียนของพลาอันอยู่ไว้เนื้อจีเวียกดขายนะตีกองคาเนี่ยนำได้นำ่าเยื่อได้เยื่อว่าเนี่ยอํำหัวเิียนของพลามันเป็นกว่าไรเจ้าฮือค่ะยามาลงในป่าวาจุ้มยิบกองกลางป่าวามาน์เมียนมาอ่ำมีศูนย์หูหันจอมเนี่ยมันได้ป,ปเปลี่ยนแปลนมาโครงงานตุ่ม ย่าเมากับไเจริงในชาตรตสเตจจึงได้กดขายพอเขาขามาต้วนเนียเขาเฮ็ดกันเนีตีปังตีเล้ยงอามจะว่าป่าเฮ็ดจอมทำจอมเจะจอจมจริงทิ้งใ้เทิ้งหนะ้าม้วนยูม้มวนคายกว่าต้มที่ันจะเฮ็ดกลางปังค่ะอามโก้ายลพลใครหันหันเพใครฮู้ฮู้เพใครกว่ากว่าปองปว,ว่าอะลรองว่าไอ้เขาจริน,นี คมมือกันฉดฉใชเถอะนะมานก็ผููหออัน,นจอมอ่ะเติงซึกมานก็เลยกินจอมอะเนี่ยกวนเอาพื้นดีอันกัดเขียนอันลงเหรียญได้ลับว่ามินอ่องหลายนี่ยังมีหุ่นส่วนนะยังไรลงตื้นกันในเฉดๆเี็ดยาม่าอันในจอมมินออนหลายเป็นผ้ามินออนไลายก็เปลียนจอมทับอันนั้นก็เปลียนผู้นำจิกจอมในดับซึ่งมาน์กอันออกข้อทีสั่งใสกว่าไรกอ่อไหน เงินอ่ำเข้าเพล่ย่อก็อ่ำออกก็อะไรเพลี่พน้องเจ้าคือเมืองสลอยปองใจเมื่อโคงยาลุงนด้อย่าหมาะก,กาหน่ายเยเดินซึง่งมนันหรืออะไกินมินออกไหลเตือนไหลอื่นย่อก็อ่านเปลี่ยนกวนเจ้าอันอยู่พระตอนนั้นก็เตะู่กันเจลยไหลน้ำหยาดน้ำตอนไหลพลันดีกะหฮือเหลือนได้เข้าสูงออกนองเมือง,งกะเฮือ อันนั้นก็เขาเอาปืนในเมืองไทยปัดปืนกูตีในกวนไต้นั่นเสียงการกว่าก็เฮือกัดผ่านกว่าก็เือเนี่ยเขาจะได้ดีคู่กันปีนอ้าเจ้าคือเมืองสลอยจึงได้อันนี้มันเปลี่ยนไป้ช่นไรหลากหลายฮะเพะวามหลากหลายว่นเลย่อยๆงยามหาหมอกการหน่ายสัยาามบะมีเจ้าของในเพะวามหลากหลายฮะรับตะตีว่าเช่ลไร วานนี้ว่าของเสียนใบมึงอะไรเสียนใบมึงก็ซ้ิ่เสียงกับยาเมกากกลับมาไหนยาหมากเนเป็นสิ่งอืกก่นก็ยามหันยาล้ำก็อุ้มหุ้นใกล้หันในออนไลน์เฟซบุกก๊กอ่ะใกล้หันในทีวีอ่ะใกล้หันอันของของเลีงๆต้องเชียบหางห้าเนี่ยอัญย,ยิบสีเลยมาล้วงด้ยสีบอกค่ะตอบเจ้าหน่อลยเสียนใบมึงก็ฮัตมาลาดว่าเป็นของเจ้ากา่าเว้ยอะไรต้องถาม ครูกัดแขนผู้โรงเดียนเท่าขาดได้ปืนตีเลยลนะ้ออองตีได้ลาดว่าเป็นของมาในจุมอันเป็นเครื่องมือมานคมมือกันเิเลเฮ็ดมินอองไลน์ก็ฮู้จอมผู้นำเนื้อดับสิกมนันอันออก้อทีสั่งสูงสุดไหลมินอองไลน์ไลฮู้เลยียะลีอัมดีเนะ่จังคมมือกันเิเล ปั่นนายยอมกินจอมกวาจังเป็นไรู้ว,กว่กเนยะกษาไผป่าตีนกยุ่งเขาเป็นลุงป้องจึงปีน้องจ้า,จาคือเมืองสลอยวุ่นเลยคงยากลางป่างเนี่หันดีเลยเอมืองเขาอันนี้ทางกันฮะคงยามาเฮ็ดกลางป่างเนบเปนเฮ็ดกันดีเลยเออเลือสีกองข้ากวดขายเป็นเฮ็ดกันฮะอ่านเท่าใครยามได้ยินเมออนื่อวันทัง ก็มาจุ่มนั่นจุน่มนี่เฮ็ดยาเมากรรม,มีหงยาอันเนี่ยเพิ่มไปเฮ็ดกลางปังเลยนะกลางปังปองว่าปองว่ามันห่างตัวไมมอ่ะม,มีสังหรับอ่ะม,มีสังแห่ก็หลายก็เพล่ก็ด้วยเลยรหันเลยย้อนนั้นพี่น้องแต่ยเอาขาอันอยู่ดังลาเซียวสินัยอ่ะม,มีก็แล้วมีเพิ่มหูฮะเป็นของหมูนั่นจุ่มนี่ห่มมือกันเสด็แมงกันก,กีนเนอร์นเนี่ยมีมาจินัยหงยาโรงอันเนี่ยอุ้ยกะ ปี๊กสว่าม,มันหลากหล่เนี่ยปอค่ะปอขามาเลพเฮนเดยในทางการเมืองเนี่ยมันเหมือนดีแสงกับเลยลองมาเราแห้งซึกงเสดยปัดตึกอาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้หลอยคนเจ้างูลาเนี่ยมาหน,นาดายย้อนเต่าป่าลักเถื่อนกุยกะเผอหดถึงมาดีหลอยตอนตีอยู่ตีนอนอาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้เนี่ย มาแล้วแห้งซึกสิได้ปัดตึกกันไผกันกลางแล้วเจ้าเมื่อวันที่้าเจ็ดเหลือนป่นมาตนาบกันฮาวๆาแห้งแห้ทงที่งภายแทงตั้งหนึ่งผู้นำสึกมานหมางก็ออกมาลาว่าเขาขาไล่หู้ข่าวว่ามียาเมากรรมลยจางไลเสาะป่าลัดเถิดตากว่าเจ็ดทัดยามาันลาดกว่าดีข่าเขาสิงไงกุ้ยกาเฉียของเสียวขึ้นสิได้ได้ครับตึกเกอเนี่ยอันนี้มันลาดห ปีหาเจ้า,จาคือมองสลอยข่าวมาันเยาว์ก็ดั้งซึ่งมันในกล้องกันไว้อันนี้อำนาจก็ไต่หูอยู่ไต่ตีมแล้วเพราะว่าผู้ผผผม,มีผลพวัในดักซึ่งมันเขาออกมาดัดลองเต่าปะะ่าลัดเถือนว่าอาเสียดขามตึกเขาวา่าดีกว่าเจยดยาเมากำาเจ้านี่ป้าขามาด้วยเนี่ยข่าวม,ามาันซึ่งมันก็เปลี่ยนมันเหมือนกันเยาว์ก็ผีตัวเดียวกันอันมันใครไรน,นั่น ก็เป็ี่ยนลอยต้อนเยอะกว่กาลอยหุ่นกุ้กัสูงขึ้นกว่าโหลดตึกยืมือ่อะไรกว่าสิ่งสายเจอเสด็จตายอําไรสัง่งมาดีถอยก่อําไรสัง่งบ้านมืองเลยฮะไล่เจี๊ยบไล่ควางไล่หมัดนะเยอะกว่าลูกล่างนางมีเขาก็เลยเปลี่ยนเมย์ใหม่กว่าตั้งแต่ตั้งหลายเขามาไล่สัง่งเมื่อยืมลอยต้อนไล่ตาบลอยหุ่นก็อนเป้นเนี่ยอําพูดอีขึงไรละอําพูดได้กว่าล่าตีเพ้ออันเท่าไรลาดว่า เท่ากับหาเจ็ดยาเมากามเออนี่ยเจ็ดกว่าเจ็ดมาสามกว่ายาดังกองคาปวดขายอ่ะปีดอ๋อเอาบั็นแหงอันเจอตีเดียวกันดังทุ่งนางอุปิมศรีท่านเนี่ยอันไหนก็มั่นจังกล้องสารแหลมั่นจังเปลี่ยนลายแต่เฮเธอมันเขาลงโขลยๆอันนี้อ่อนกันบนได้แหละข่าวอันนี้เนี่ยมันจะว่าในเมืองโฮมตุมอันเมียนมายิบไว้กุ้ยไล่คู่เลยๆฮะเนี่ยเขาลัดข่าวออกกว่าเนี่ยคู่กันตั้งกรรมา ม,มัน缅甸มาลงแน่อยู่ดีๆเอาแขร่งซื้สินได้มาเพียวซิมเบ็ดห้งยาเมากำผายกำผู้ไหวดีกองขากวดขาข่าวไทยทั้งช่องยูทูปบางช่องเนี่ยเขาก็เฮ็ดออกเหมือนกันเสียนไวมึงก็ะตุยอยู่ปีดาจ้าคือมึงสไลด์บางข่าวเนี่ยว่าอามันนะวะเนี่ยนะเออมันหู้หันว่ามียาเมากำในรัชชันตั้งหนือเนี่ยวะ นะตั้งเหนือก่อเหมือนนราตั่งกดขายยาระแห้งสิกว่าปัดตึกเพียวเป็ดคงยาหมาลงอันนันไอ้กลุยกัรผู้อาปินของผาปีน้องเขาคนเลยป้กวน่ผู้รองมนันดีๆไอ้มันผาดไอ้มาันน่ากล่ำล้ำชาอันนุ่งผาตรงนะล้ำมาพิพิษเนี่ยป้อมผู้รองมันอ่ำผู้ปืนมันอ่ำผู้ลิงมันเปืนก็นสมดีอาหม,มันค่ะเมื่อนั้มันบีบยันคอเลยป่อถุก ยมเขาอยู่ข้าวแดงหกสิบเจ็ดสิบปีไปเนี่ยเนี่ยเขาผู้รองมันนี่มันดิกลอกเลยจิกคิกจิกคอกปลิงปล้องเฉยเลยไต้เด็ดตีผู้นีเมืองดอกเมืองหน้าเขาอ่านว่าผู้รองนี้เขาเออมาในเจ้ามาผิวงูยาเมากรำมาไหนเออตีเฮี้ยอะคนเมืองอยู่ลีกินเดียอัานเขาหาหันในข้าวแดงหกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยคนเมื่ออยู่ลีกินเดียกมีฮะนะตัวยาม่าก็เป็นเขาอ่ะ ยอบยาาก็เปลี่ยนเขาอะตุมก็เปลี่ยนมันย่อก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนกวนก็เดียวกันเว้ยอ่าอันใ้เจ้าคือเมืองสลอยถูกบีหูเปินเอายามายาเมากรรลงในตมในเมืองใดเสร็เลยปั่นไตกินนะป้อนลูกกินเมกินเมกินก็ลูกหลานปู่ยาอ่ามอนเท้าปู่เท้าป้าเท้าเมเกะป้าลุงหน้าอาไห้ข้ามือถึงได้เฮือนอะไรเป็นหมากกองมาตีกัดตีสุดตีเขายื้อเขานั่นโกมันจางก้องสารกันไว ลองอันมันใครลงคูไรสซแล่ลงไปไร่จังไลกว่าเผยวคงอยา่ากองคากดขายเนี่เสียอันไบเรื่องไรเอาข่าวอันลืหลังอันเขาออกกันไว้วันมื่อไงมาต่อไตใครในปีนองอ้งดดงกันแทงฮาไลหูดันกันจางเป็นเก็มและลายเพียนการของเมนมาซึกมานค่ะเอฮะยินจมปีน้องบันแทงที่เข้ามาด้วยกัน หิ้งหิ้งไปสุดสุดนี่เข้าขามาตัวผู้มีน้ำใจดีกัมเถียมเข้ามาเมื่อวาย่างก่อนไหนนี่ก้อนที่หนึ่งใจวัดลายขาหวานปั่นหนองกาเนี่ยก,กัมเถียมเข้ามาห้าร้อยบาทแต่นาซึกก้อนที่สองใจเหลา ว่านป่านองค่ะ,ะวานป่านองกา5้า500บาทก็ที่3ใจ่ใจายมิดไลค์ค่ะก็ที่4ใจ่ายมุนมือหนอง500บาทก็ที่5ใจ่จติดไลค์ค่ะ500บาทก็ที่หใจกอลิงแย่ห้าร0 0บาทก็ที่เจ็ด จ่ายสังหุ่นหน้านางนน4สีแสง250บาทก็ที่8จายวีจิตานางผงองมองสุสองรบาทก็ที่เก้าจ,จ่ายจริงเวียงภผยขุ่นสองบาทก็ที่สิบจายหลีอ่านางหลีจายตุเมืองใหญ่200บาทก็ที่สิเอ็ดนางอ่องลุงทุน เวงสี่แสนหนึ่งร้อบาทสิบสองใจหม่องนางซื้อเวงผาคุณหนึ่งบาทสิบสามใจสั่งอุงนางนนท์ห้ามไงเก้าร้อยบาทการข่าว100บาทสิบ่ใจปานอ่องแสนวีสามบาท 15. บหาใจทุนหลู่แสนวีหนึ่งร้อยบาทสิบหกใจกรแสนวีหนึ100บาท สิบเจ,จ็ดจ่ายจลูแสนวี100บาทสิบปจายเหลาแสนวี100บาทสิบเก้จายล่าสวยแสนวี100บาทเศจายแอนลคยค่ะ100บาทเศอจ่ายวิมึงสูหน่งร้100บาทเศส,สองจ่ายของนางเหลาไลายค่ะ200บาทเศส,สาม จ่ายเกี่ยวตาคิเล็ก800บาทการขับ200บาทซาวสจ่ายมุนสนิน,น200บาทการข่าว1 0 0บาทซาวหาจ่ายวุนวานหูนองห้ามไง200บาทเงินไทยปีเ่าใดเพีย,ยีอันนี้ก็เซียนหมายไลยจืออ่าปีเอ,อาค่ะที กัมแถมเข้ามาครับการจอยแถมได้กัมแถมก็เอากลุ้งเอาหมุนทีเตี๋ยวว่าวันสองวันมาได้เสียงกองไปเด็กเสียงมาไปหลังมาเอาแท้งซึ้ขิงต้าสิได้เป้าหมังอาเซียดของเสียเอาขึ้นจิงใจเนี่ยในทุ่งเมืองกลุ่มเกาะหลายหิงก็ย่อเตเปิลกินขาข้าวยำเหลอสิได้ติดกกันว่ากันแทงกันหนึ่งอันพี่ดอเขาจอยมากเยุบยองเลยเอากุ้งเอาหมุนทีเตี๋วว,กกว่า เสียหายเบิบ่บอก่อนดีค้าเจอ,เอแสดงส่งเมื่อดับจุม5าสุนหดับจุมเจ็ดุเจ็ดอันอยู่ลอยตอนแล100หล่ลอยวนกันวันม่นได้รายการปกเสตียมยอนกึ่หลือวางเช้าไว้กาหน่อยมือสูงตั้งสิงค์ะ